สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ยิ้มกว้างฟาร์มค่ะ วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อของการอนุบาลลูกไก่งวงให้รอดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังอนุบาลไก่งวง แล้วก็หรือ วางแผนจะขยายพันธุ์ไก่งวงนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าลูกไก่งวงอะค่ะจะค่อนข้างอ่อนแอกว่าไก่บ้านนะคะ แล้วก็ ถ้าเราทำที่อนุบาลหรือที่ กกเขาไม่ดีอะค่ะ โอกาสในการตายค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาจะอ่อนแอต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะคะ ดังนั้นเลยอยากให้ลองดูคลิปนี้เป็นไอเดียละกันว่าที่เราอนุบาลกันมาเนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือวงปูนค่ะ ตัววงปูนที่เราใช้เนี่ยจะเป็นวงปูนตูดตันนะคะ ซึ่งหาซื้อได้100กว่าบาทค่ะ อย่างแรกเลยช่วยคุมเรื่องอุณหภูมิ แล้วก็ช่วยป้องกันลมค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็มีความสูงที่พอเหมาะด้วย 2 สุ่มไก่ค่ะ สุ่มไก่ตัวนี้ก็ให้เลือกให้พอดีกับขนาดของวงปูนนะคะ เพราะว่าถ้ามันใหญ่เกินไปเคยใช้แล้ว เวลาไก่เริ่มโตเขาจะบินมาเกาะที่ปากของวงปูนแล้วถ้าเกิดเขาล่วงไประหว่างกลางของ ตัวสุ่มไก่กับวงปูนนะคะ ถ้าจังหวะนั้นเราไม่อยู่อะค่ะ เป็นกลางคืนแล้วเขาอาจจะหนาวตายได้ เพราะเขาจะบินขึ้นมาไม่ได้นะคะ ดังนั้นเลือกขนาดสุ่มให้พอดีกับ ตัววงปูนนะคะ ไปสั่งทำตามในชุมชนถ้าเกิดมีที่ไหนที่เขารับ สารสุ่มไก่เนาะ อย่างนี้นะคะ และอย่างที่ 3 สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือตัว มุ้งค่ะ จะเป็นมุ้งครอบ ไก่ชนนะคะ มีขายตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีมุ้ง เพราะว่ามุ้งจะช่วยกันยุงค่ะ อย่าให้ยุงกัดนะคะ เพราะว่ายุงกัดไก่จะอ่อนแอ แล้วก็เป็นไข้หวัดหน้าบวมลามไปจนเป็น ฝีดาษก็มีมาแล้วนะคะ ดังนั้นมุ้งจำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าจะช่วยคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ แล้ว ตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเขายังเล็กอยู่ก็คุมได้นะคะ อย่างถัดไปหลอดไฟค่ะ หลอดไฟตัวนี้ก็จำเป็นมากๆ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ให้ความอบอุ่นแก่ไก่เรานะคะ ไก่ตอนเล็กๆเราไม่ได้ให้แม่เขากกนะคะ ดังนั้นเราต้องให้ ไฟ ซึ่งหลอดไฟต้องเลือกให้เหมาะนะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวแนะนำเป็น 100 วัตต์ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนหน้าฝนค่ะ ใช้ประมาณ 60 วัตต์ก็ได้ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่า ถ้า ช่วงกลางวันถ้าเป็นฤดูร้อนนะคะ เราปิดไฟได้นะคะ แล้วก็เปิดเฉพาะกลางคืน ถ้าเกิดกลางคืนมีอุณหภูมิที่เย็นนะคะ ไก่เขาจะได้อุ่นค่ะ แต่ถ้าเกิดกลางวันเราสังเกตอาการของไก่เป็นหลักนะคะ ถ้ากลางวันอย่างฤดูหนาวเนี่ย ถ้าอากาศเย็นก็จำเป็นต้องเปิดให้ แต่ถ้าเกิดกลางวันเห็นเราเปิดไฟแล้วไก่หอบมีอาการหอบอย่างเงี้ยนะคะ เราปิดไฟได้ค่ะ แล้วก็คลุมแค่มุ้งไว้ เพราะว่าป้องกันยุง ก็แต่อย่างในฟาร์มของตัวเองเนี่ยจะมี ป่ากล้วยเนาะจะมียุงเยอะ ก็บางทีเราก็จะคุมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด บ้านใครไม่ค่อยมียุงเนี่ยค่ะ กลางวันนี้ก็เปิดมุ้งได้ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไก่จะได้แข็งแรงค่ะ แล้วก็อย่างถัดไปรางอาหารไก่ค่ะ รางอาหารไก่ก็จำเป็นต้องมีนะคะ เพราะว่า 3 วันเป็นต้นไปหลังจากออกจากเปลือกไข่ไก่ก็จำเป็นต้องการอาหารละ ก็คือเราต้องให้อาหารไก่เล็กนะคะ ช่วงที่เราอนุบาล อาหารไก่ตัวนี้ค่ะ เราก็ต้องคอยดูนะคะ ก็คือช่วงไก่เล็กเนี่ยเราให้เขากินได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เพราะว่าไก่กำลังจะเจริญเติบโตเนาะ 6 กระปุกใส่น้ำนะคะ กระปุกใส่น้ำแนะนำเป็นกระปุกเล็กนะคะ เพราะว่า กระปุกใหญ่บางทีตรงรางที่เขากินน้ำอะค่ะ มันใหญ่ ไก่ตัวเล็กๆบางทีเขายังไม่รู้จักเนาะ เขาอาจจะหัวทิ่มไปลงไปตายได้ ใช้กระปุกเล็กจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในวงปูนด้วยค่ะ แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำสะอาด เปลี่ยนให้ไก่ทุกวันนะคะ ไก่จะได้แข็งแรงค่ะ อย่างถัดไปสิ่งที่จำเป็นต้องมีคือแกลบ หรือฟางนะคะ แกลบดิบ ซึ่งแกลบตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นไก่เล็กอะค่ะ สักประมาณ 5 วันนะคะ กว่าเขาจะขี้กว่าแกลบจะเปียก เราค่อยเปลี่ยนได้ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนไก่ก็จะสุขภาพดีค่ะ แต่ถ้าเป็นฟางที่เคยใช้ก็ดีเก็บออกง่ายค่ะ แต่ว่า จะเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าฟางเขาจะไม่ค่อยซับน้ำเนาะ แต่ถ้าเป็นแกลบก็มีข้อเสียคือบางทีไก่คุ้ยเขี่ยก็จะลงไปปนกับอาหารได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะเห็นไหมคะ ภาพรวมทั้งหมดที่เราใช้เป็น กรงอนุบาลไก่ ลูกไก่งวงนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ